รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มีถีบมีจิกหัวเนี่ย
รู้สึกว่าอยากให้มันโดนค่ะ
ผมไปใกล้ๆมิ้นแล้วก็พุชใส่มิ้นแต่มิ้นเอานิ้วจิ้มสวนกลับเข้าไปเลย
สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max
อันแน่คุณผู้ชมค่ะกล้องเตรียมพร้อมแล้วค่ะที่จะไปเผือกนะคะ จุดหมายของเราวันนี้นะคะ จะไปร้านอาหารญี่ปุ่นแถวราชพฤกษ์ค่ะ ด้วย New Isuzu D-Max Highlander สปอร์ตหรูเหนือระดับ ดีไซน์สวยถูกใจเทคโนโลยีรอบคันนะคะ ไปได้ทุกสภาพถนนเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ หอมเผือกเต็มที่เลยนะคะ ไปค่ะคุณผู้ชมค่ะไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมด้วยนะคะ กับเผือกร้อนตอนบ่าย วันนี้นี่นัดกันมาที่นี่เลยนะคะ ชิชิเทปันยากินั่นเองค่ะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ระดับพรีเมียมเขาคัดสรรวัตถุดิบนี่นะชั้นเลิศจากตลาดปลาที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็จากทั่วโลกเนี่ยเอามาเสิร์ฟให้พี่ก้องทานในวันนี้เลย
โอ้โห วันนี้นะคะต้อนรับแขกรับเชิญทั้งสี่ท่านนะครับปรบมือหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีครับ
นี่ผู้จัดละครซ่านเสน่หาคุณตู่ค่ะ
ค่ะ
เป็นเจ้ามือเลี้ยงวันนี้ของชิชิเลย
เย้
แล้วดูนะมีเนื้อมีน้องมีกุ้งมีอ้อย
ใช่โอ้ยตายแล้วเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้อนรับพี่มาวินนะคะ น้องมินแล้วก็คุณเต้ยด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ บอกก่อนนะคะว่าวันนี้นะคะมากินข้าวคุณตู่เป็นเจ้ามือเพราะอีกสองวันเสาร์เอาวันจันทร์อังคารนี้
ค่ะ ค่ะ
ซ่านเสน่หาจบแล้วค่ะแซ่บมาก
ใช่แล้ว แต่ก่อนที่จะไปดูตอนจบต้องบอกก่อนเลย เปิดตัวมา
เออ
ตอนแรกก็ปังเลย
โอ้โห
คนนี่แบบว่าโอ้โหเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปแบบทวีตเพราะว่ามิ้นท์เนี่ยพลิก character เลยด้วยใช่ไหม
อ่า
เป็นยังไงบ้างตั้งแต่วันแรกที่ละคร on ค่ะ
ได้ใจมากคือแบบพอพอเปิดมาแล้วก็เป็นซีนแบบถีบพี่วินเลย
โอ้โ
ในเรื่องทุก
เออ
ห
คนก็แบบว่าชอบใจมากแล้วก็ความเป็นพ่อลูกครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเข้าถึงคนไทยได้ง่ายด้วย
อ่า
ถามพี่วินนิดนึงอยากรู้
เออ
ครับพี่
พี่วินถูกถีบกี่เทค
โอ้โห
โอ้โห หลายนะแล้วพี่เท้าไอ้มินนี่ไม่ใช่เล็กๆนะครับเบอร์สี่สิบนะฮะ
โอ้โห
เวลามันท่ามันนี่มันเต็มอกกันนะพี่หลายเทคหลายเทค
เออ หลายเทคใช่ไหมแต่ก็เอาคืนด้วยกันจิกหัว
หลายเทคเลย
ผมผมกระชากก่อนเลย
นี่เขาเอาคืนเกือบทั้งเรื่องค่ะตอนแรกๆ
จัวก่อน เออจัวก่อนเลย
มาดีๆไม่ชอบไหมไหม มาเน่ เฮ้ย
เอาคืนด้วยแบบว่าอุ้ยกุ้งมาแล้วกุ้งมาแล้วอุ้ย
ลายเสือครับลายเสือ
อะไรคะคุณ
อันนี้เป็นกุ้งลายเสือครับ
โอ
กุ้งลายเสืออ่ะเดี๋ยว
้
ใช
ได้ทาน่กันคือละครออกมาตอนแบบ อี พี แรกเลยพอกระแสมันอย่างนั้นเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ตกใจเหมือนกันไม่คิดว่ากระแสจะมาเร็วคือเหมือนตอนที่ละครออกอากาศอยู่อะออกไปประมาณสักสองเบรกปุ๊บคือกระแสก็กระหึ่มมากเราก็ตกใจมากค่ะว่าถามวินเหมือนกันว่านี่มันเกิดขึ้นจริงใช่ไหมอะอะไรอย่างเงี้ยที่มีกระแสทุกคนมา
อืม
repost แล้วฉากถีบคือคนโพสต์เป็นแบบหลายพันคลิปมาก
มีมเยอะมากเรื่องนี้ถือว่าแบบได้หลายช็อตเลยอ่ะ
มีมเยอะ
ผม
คุณตู่คะถามนิดนึงตอนที่คุณตู่ตรวจบทอ่ะมีถีบมีจิกหัวเนี่ยตอนนั้นรู้สึกไงบ้างตอนตอนอ่านบท
รู้สึกว่าอยากให้มันโดนค่ะ โดนน้อยกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
อ่
อะคือในเรื่องคือมั
ไม่ได้
า
นเลวสุดขั้วชั่วสุดขีดมาก
อืมใช่
โอ้โห
จริงครับ
ใช่ก็ไม่ปล่อยเลยอะตามไปแบบว่าห้องโรงแรมอะไรก็ตามไป
เละ ไม่มีความยั้งคิดอะไรเลย
เออ
แกเกลียดตัวแม่ด้วย
<laughs> ตัวแม่พี่เดือนพี่เดือน
สุดจริงพี่เดือนสุดมากสุดจริงครับพี่เดือน
โอ้โหพี่เดือนสุดมาก
ส่งดีมากส่งดีมาก
จริงสรุปแบบเกลียดหลายๆตัวละครในเรื่องนี้เลย
โอ้ มากมาก
นี่แม้กระทั่งพระเอกของเราก็อะไรก็ไม่รู้คุณอะ
ฮะ อะไรอ่ะ
เออฉันถามหน่อยดีกว่านะก่อนจะถามเรื่องความหื่นเทรนด์ทวิตเตอร์ติดทุกสัปดาห์นักแสดงทุกคนน้องเต้ยมีอะไรฝากบอกแฟนบ้างไหม
ครับ โอ้ งั้นผมเป็นขอเป็นตัวแทนแล้วกันก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามทุก อี พี จนกระทั่งมาถึง อี พี สอง อี พี สุดท้ายนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนร่วมเชียร์แล้วก็อยู่ด้วยกันไปจนถึง อี พี สุดท้ายเลยยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
นี
อื่ มใกล้จะอี
อ่ะได้
พี สุดท้ายแล้ว
ตัวแทนฝ่ายชาย
ใช่ครับ
ตัวแทนฝ่ายหญิงน้องมิ้นว่าไงลูก
ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ให้การต้อนรับซ่านเสน่หาอย่างดีก็อยากให้ติดตามสองตอนสุดท้ายเพราะว่าก็จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะอย่างที่ผ่านไป อี พี ที่แล้วก็คือเป็นเรื่องที่ทุกคนอ่ะคาดไม่ถึงและหลังจากนี้ก็จะคาดไม่ถึงอีกเช่นกันค่ะ
ต้องติดตามนะแต่ว่าคือตัวน้องมินเองเนี่ยจากที่เคยดูเรื่องอื่นๆที่ผ่านมาก็จะเป็นผู้หญิงแบบ
เข็มขัดสั้นพ่นหน้า
soft ๆจะเป็นนางเอกแบบมุ้งมิ้ง
อ่า
มาเรื่องนี้การพลิก character เราได้รับบทหนักขนาดนี้เรามีแบบว่าเครียดหรือว่าแบบต้องทำการบ้านยังไงอะ
เครียดมาก
ก็เครียดเครียดมากค่ะคือเหมือนแบบมันเป็นเรื่องที่ต้องเก็บแต่ความเครียดความหมองหม่นความทุกข์อะไรแบบนี้ค่ะต้องไปหา
ในชีวิตจริงมิ้นไม่มีเลยไง
ความ ความรัก เออไป
แฟนดีครอบครัวดี
เออ
แฟนแฟนชื่ออะไรนะคะ
ไปหมดอ่ะ ชื่ออะไรนะ
ภูผาภูผา ภูผาคบกันมาสิบปีแล้ว
ในชีวิตจริงไม่เคยมีความเศร้าเลย
คือใช่เป็นคนไม่ไม่เก็บความเศร้าด้วยอ่ะพี่ก้องคือแบบเป็นคนที่แบบผ่านผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรื่องเนี้ยมันต้องเก็บความทุกข์อยู่กับตัวเองนานๆเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องไปแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะเข้า acting class ไปทำอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆอะให้เราแบบเวิร์ก
ทำเวิร์กช็อป
เวิร์ก
ช็อป
เยอะๆ
ช็อปไปหา character
ใช
ขออนุญาตนิดนึงนะถ้าชีวิตจริงภูผาเป็นแบบ
่
โอ้โห
ไหน แบบพระเอกหรือแบบเฮีย โอ้ไม่มีสักแบบ
ผู้หาไม่ไม่เป็นแบบ
ไม่เป็นแบบ
ไม่เป็นสักแบบเลยครับไอ้นั่นน่ะ
ไม่เป็นสักแบบ
ไอ้นั่นไม่เป็นสักผสมชื่อเลยมันนิ่งสนิทเลย
สมมติสมมติให้ให้เลือกให้เลือกให้ภูผาเป็น
เออแบบไหน
<laughs>
<laughs>
ไม่แต่ว่าหนึ่งอย่างเลยนะภูมิอะจำมิ้นมาได้ตั้งแต่เด็กๆจนถึงตอนเนี้ยผมยาวมาตลอด
แต่ อ่า
ไม่
ตอนที่เขาบอกเราว่ามิ้นต้องตัดผมสั้นนะ
คือตอนแรก พี่ตู่บอกเราก็ยังแบบเฮ้ยตัดผมสั้นเหรอแต่พอเรามาอ่านบทแล้วอะค่ะ มันสมควรที่จะต้องตัดจริง ๆ เพราะว่าเฮียเคียงเอะอะเอะอะก็กระชากทำลายแล้วเราก็มันคือก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าต้องตัด
เห็นบอกเป็นไมเกรนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นไมเกรนด้วยคือแบบเครี้ยดมากร้องไห้เยอะ
โอ
ร้องไห้เยอะ
มาก
จนต้องไปหาหมอเลยใช่ไหมลูก
ใช่เขาต้องไปฝังเข็มเลยค่ะตึงไปหมดเลยอะ
กล้ามเนื้อมันตึงต้องฝังคลายกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเครียด
เครียดค่ะ
แฟชั่นทั้งหมดในเรื่องเนี่ยเสื้อผ้าใครออกใครเป็นคนดูแลคุณตู่
จะมีสไตลิสต์อยู่แล้วค่ะแต่ว่าตู่ก็จะเป็นคนเคาะว่านักแสดงคนไหนควรจะขายจุดไหนพี่ก้อง
อ๋อ
ถาม
อืม
แล้วทำไมให้เต้ยขายแหวกคะ
นิดนึง เออเออทำไมขายแพง
แล้ววันนี้ทำไมไม่แหวกมา
เออ
อ๋อ
อันเนี้ยพี่ก้องต้องเข้าใจแหละ
คือตอนแรกเขายังไม่มีเขาเจ้าของไงก็แบบเปิดโอเพนรับทุกคน
เออ
อ๋อ
แต่ลองสังเกตดูนะพอเจอลลิตาปุ๊บปิดถึงคอเลย
เออ
อ๋อเหรอจริงกับคุณตู่มี
จริงค่ะ
คุณว่าส่วนไหนของร่างกายคุณที่แบบดูแล้ว เซ็กซี่สุด
หลายส่วนนะผมว่าหลายส่วนนะมันคิดหนักกันเนี่ยมันคิดหนักกันเนี่ย
พี่ก้องน่าจะเป็นคนตอบได้ดีว่าพี่ก้องเห็นส่วนไหนแล้วรู้สึก
เออ
ฉันดูไอจีถ่ายไอจีก็ตลอดเวลาเขาเซ็กซี่มากนะอกต้นขา
โอ้โหต้นขาแน่น
เขาก็เป็นนักเขาก็เป็นนักวิ่งอ๋อ
เขาเป็นนักวิ่ง
แน่นแน่น
ใช่
นักวิ่งฉันจะดูเขาตลอดเวลาเลย
เออ
แล้วรู้เลยว่าพี่ก้องดูเลยดูดูเวลาเต้ยใส่ใส่กางเกงวิ่งใช่ไหมฮะต้นขา
บ้า
ชอบดูหน้าขาเขาอ่ะรู้เลย
วิน ขยายเลย
ทุกวันนี้ยังซ้อมวิ่งอยู่ป่ะคะ
ซ้อมครับยังซ้อมวิ่งอยู่
มีแบบไปลงแข่งหรือว่าอะไรยังไงบ้างคะ
เออก็ตอนนี้มันก็เริ่มเปิดแข่งได้แล้วก็มีมีมีลงไว้แต่ก็รอดูสถานการณ์อยู่
อันนี้เมนูนี้เสร็จแล้วอันนี้คุณตู่คะน่าทานมากเลยอะค่ะ
ครับผม
อยากอยากให้ลองชิมค่ะอร่อย
โอ
อันนี้
้
มาก
คือเมนูอะไรคะ
เป็นกุ้งลายเสือนะครับ
กุ้งลายเสือ
แล้วก็ราดด้วยเนยกระเทียมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเนยกระเทียมโชยุนะครับผม
อ่าเนยกระเทียมโชยุ
สูตรพิเศษของทางร้านเลยใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ครั่บจะมีความเป็นญี่ปุ่นอยู่อยู่หน่อยๆครับแต่เนยกระเทียมจะหอมมาก
จะมีความเป็นญี่ปุ่นด้วย
แต่เราจะมีซอสอันนี้ที่เป็นซอสเฉพาะของเราใส่
หอมมากหอม
ใช่
ใช
แมสเลย
่
จะได้จะได้ชิมไหมคะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ได้ชิมเดี๋ยวให้พี่ก้องชิม
หนูถามต่อถามเต้ยต่อ
เต้ยอยากรู้ว่าคนเขาบอกว่าเต้ยเนี่ยวิ่งจนแบบว่าเลิกกีฬากอล์ฟไปเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณเห็นว่าคุณไปตีกงตีกอล์ฟด้วย
ครับ ก็ยังไม่เลิกนี่นี่ก็เพิ่งกลับมาจาก แข่งกอล์ฟเหมือนกันไปแข่งกอล์ฟที่สอยดาวมาชาเทียม
อ่า อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะโทษ
เล่นกีฬาเยอะขนาดนี้มีเวลาถ่ายละครเหรอคะถามจริง
ก็หลังจากถ่ายละครดีกว่าหลังจากถ่ายละครแล้วมีเวลาว่าง
อ๋อ
เดี๋ยวฉันถามก่อนนะ
ไม่แต่เขาขยัน
ขยันไหม
คือแบบต่อให้แบบไปถ่ายต่างจังหวัดเขาก็จะตื่นมาวิ่งอ่ะพี่ก้อง
ขยัน ตีห้าหกโมงตื่นมาวิ่งแล้วค่ะ
ใช
หมายถึงว่าไปถ่ายต่างจังหวัดคุณตู่นัดคอกองหกโมงก็ตีห้าวิ่งละ
่ ใช่
ใช่
ล่าสุดไปอุดรด้วยกันมาจะไปไหว้พระครับนัดกันประมาณเจ็ดโมงเช้าตีห้าครึ่งก็ไปวิ่งแล้ว
ใช
ตื่น
คุณไปวิ่ง
่
ไปวิ่ง
ที่ไหนอ่ะ
ไม่เราก็ search ดูว่ามันมีสวนแถวไหนเราก็ตื่นไปวิ่ง
มันติดใช่ไหมเต้ยมันคือถ้าเกิดไม่ได้วิ่งมันจะรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปอย่างใช่ไหม
ใช่มันติด มันรู้สึกแบบเสพติดแล้วด้วยอากาศต่างจังหวัดมันเย็นด้วยครับ
อ่าใช่ใช่
เลยแบบอยากไปสูดอากาศเย็นๆบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
ฉันถามคุณหน่อยนะถ้าคุณมีแฟนคุณคุณต้องชวนแฟนวิ่งอย่างนี้ไหม
ก็ก็ก็ชวนก็ดีนะครับ
ถ้าเกิดแฟนไม่ชอบวิ่งทำไง
ก็ปล่อยเขานอนไปผมก็ไปวิ่งคนเดียว
อ๋อ
นี่ไงเขาเข้าใจไงเขาเข้าใจ
อ่า
พี่จะพยายามวิ่งกับเต้ย
แต่เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยที่แบบว่าถ่ายทำกันเนี่ยพี่วินเองเนี่ยไม่มีอภิสิทธิ์อะไรเลย
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ต้องไป casting ด้วย
ต้อง cast เหมือนกันครับ
เผือกร้อนตอนบ่าย
น้ำหวานเข้มข้นตรา Hell's Blue Boy
ดีนี่ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นออร์แกนิกโรสแมรี่
แต่เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยที่แบบว่าถ่ายทำกันเนี่ยพี่วินเองเนี่ยไม่มีอภิสิทธิ์อะไรเลย
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ต้องไป casting ด้วย
ต้อง cast เหมือนกันครับต้อง cast เพราะว่าตอนแรกที่ได้ได้บทมาเนี่ยพอรู้ว่าเป็นป้าแดงเขียนแล้วบอกเฮ้ยมีบทอะไรบ้างตู่แล้วมาให้ดูพอเห็นบทตัวนี้เพิ่มบอกเฮ้ยมีคนเล่นหรือยังตู่บอกยังไม่มีต้อง
อ๋อใช่ใช่
cast เลยบอกว่าขอ cast ได้ไหมสนใจบทนี้มาก
อาแต่คุณเป็นสามีผู้จัดนะ
โหยิ่งสามียิ่งอันตรายพี่เพราะถ้าทำไม่ดีนี่โดนด่าทั้งกระบี่เลย
โอ
แต่ตอน
ด่าของคม
้
cast ตอน cast ตู่ไม่ได้เข้าไป
มาก
cast นะคะให้ทีมกำกับเขา cast เลย
ใช่ครับ
แล้วให้เขาเลือก
อ๋อก็เลยได้คุณมาวินมาก็คือจริงๆเล่นเพราะฝีมือไม่ใช่เพราะมันต้อง
ก็ถือว่าโชคโชคดีครับถือว่า
ไม่เพราะว่าชั่วจริงๆ
เราเข้าใจบท
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวก็โดนโอ
เฮ้ยดูดิดูดิดูดิเขาหวานเขาแอบหวานกันหน้าเตาอ่ะ
้ เออ เฮ้ย
เขาแอบหวานกันหน้าเตาอ่ะพี่ก้อง
เออ ก็เขาแอบมาไงกันพี่ก้องกินก่อนเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ก้องชิมพี่ก้องชิม
ไอ้ไปกล้องลุยเลยชิมอยากให้ชิมอยากให้ชิมครับอยากให้ชิม
ชิมชิมชิม
เออ
อันนี้นะคะจะลองกินกุ้งลายเสือของร้านนี่นะชิชิดูนะคะ
ลองดูเลยครับ
อันนี้แบบไม่จิ้มน้ำจิ้มเลยจะกินสดๆเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อืมบูมเอ้ย
ยังไงจ๊ะ
<laughs>
นี่
และเมนูต่อไปหลังจากที่กินกุ้งกันไปหมดแล้วนี่โอ้โหอันนี้เมนูอะไรคะ
โฟกราครับผมจากฝรั่งเศสครับ
จากฝรั่งเศสเลย
โอ้โหใส่ซอสอะไรอ่ะ
เทริยากิครับ
เทริยากิ
ทุกไปดูเราจะมีความเป็นญี่ปุ่นผสมอยู่ข้างในด้วยฮะ
อ๋อ
โอ้ อาขณะที่รอเชฟทำบูมถามลูกบูมถาม
ค่ะ บูมอยากรู้มากเลยค่ะว่ามีการติด character กลับไปแล้วแบบเออลองแสดงบทบาทนี้ให้แบบ
เออ
คุณตู่ดูซะหน่อยสิอย่างเงี้ย
ไม่มีทางเชื่อไม่อยู่เขานี่ไม่เคยซ้อมให้เขาดูเลยนะไม่กล้ามองตาแล้วก็แพ้ทางไม่กล้ากลัว
โอ้โห
เฮ้ยนี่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 แบบแอบอ่านบทแล้วแบบเหมือนนี่อย่างนี้มีไหม
ผมกลัว ไม่มีโอ้คุณกล้าคุณกล้าผมไม่กล้านะครับ
คุณตู่ถ้าคุณมาวินติดบทบาทมาทำยังไง
ติดมาเหรอคะพี่ก้องมันก็ตายนะคะจะตายได้
เห็นในละครแบบนั้นตัวจริงผมเนี่ยไม่เถียงสักคำไม่ตอบสักแอะ
โอ้อยากรู้หน่อยตอนถ่ายฉากใต้น้ำที่คุณจูบใต้น้ำเนี่ยถ่ายนานไหม
นาน
นาน
นานครับนาน
ถ่ายทั้งคืนอ่ะ
เป็นวันเดียวในปีที่หนาวขนาดนั้นนะพี่ก้องที่ที่กรุงเทพเขาใหญ่หนาวอ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วคุณก็ลงไปเตะ
เราต้องลงน้ำไปจูบกันนะครับ
ใช
จำได้ค่รับอันนั้นคือหลังปีใหม่ประมาณมกราปีที่ปีปีที่แล้วนู้นเป็นวันที่เราลงมาเราเราขึ้นขึ้นเขาใหญ่กันเราไปวังน้ำเขียวตอนนั้นอุณหภูมิประมาณไม่ถึงสิบองศาเนาะแปดองศา
อืม ใช่
แล้วตอนนั้นเราถ่ายกันตอนแบบดึกอ่ะ
ใช่
ห้า
ใช่
ครับ
ทุ่มเที่ยงคืนแล้วเนาะ
ไหนไหนใช่ไหม
โหขนาดใส่เสื้อจะต้องใส่เอาเอาเสื้อโอเวอร์โค้ทใส่เลยพี่
ไหน
ใช่คือทีมงานอ่ะใส่เสื้อหนาวกันใส่เสื้อกันหนาวกันหมด
แล้วสองคนนี้ต้องลงน้ำด้วยอ่ะ พันคอหมดเลยอ่ะ
มีเทคนิคการจูบในน้ำไหมต้องการหายใจ บอกพี่ที่เผื่อพี่จะต้องลองกับผัวใหม่ที่ในอนาคต
ต้องปล่อยอารมณ์พาไป
เออ
อันดับแรกพี่ก้องต้องมีอารมณ์ก่อน
อ่า
อารมณ์ไม่ต้องห่วงมีอยู่แล้วพี่ก้องเดี๋ยวไม่ต้องห่วงเลย
อาถามคุณตู่นิดนึงค่ะคุณตู่ขอความคืบหน้าคุณตู่เมื่อไหร่จะมีลูกก็ที
อ๋ออยากมีอยู่ค่ะพี่ก้องแต่ว่ามันก็ไม่ง่าย
ไม่ง่ายครับไม่ง่ายไม่ง่าย
เราก็พยายามกันอยู่ค่ะ
ใช่ครับพยายามอยู่ครับพี่
กะว่าถ้าเกิดคนแรกจะผู้ชายผู้หญิงครับคุณ
อยากได้ผู้หญิง
อยากได้ผู้หญิงหมดเลยครับ
จริงๆอยากมีสองคนอยากได้ผู้หญิงทั้งสองคนเลย
โอ้เลิศเนาะ
ใช่ครับชัดเจนเลยว่าชอบลูกสาวทั้งคู่เลย
หรือว่าถ้ามีผู้หญิงเขาก็ได้แบบคุยกันได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าผู้หญิงผู้ชายบางทีเขาอาจจะแบบไม่ค่อยคุยกันแต่ถ้ามีผู้หญิงสองคนก็น่าจะคุยกันจุ้งจิ้งอะไรอย่างเงี้ย
นี่เป็นโฟกาจากฝรั่งเศสแล้ว on top ด้วยอะไรคะเนี่ย
เป็นผิวส้มยูสุครับผมแล้วก็มีลูกพีชวางข้างบนแล้วก็เบอร์รี่นะครับผมใช่
มีราสเบอร์รี่
ครับผม
กินกับซอสอะไรคะเนี่ย
ทานแบบไม่ต้องมีซอสก็ได้ครับผมใช่
ทานแบบไม่มีซอสก็ได้
และอันต่อไปเมนูอะไรครับ
ขาปูทาราบะครับนี่ฮะลงไปแล้วใช้การ steam เอาเดี๋ยวพี่ก้องลองชิมดูนะครับ
แต่เรื่องนี้ love scene ดุเดือดนะมินเนาะมากกว่าเรื่องอื่นเนาะ
มาก
มากที่สุด
คุณแม่คุณพ่อว่าไงบ้าง
พ่อแม่ไม่ พ่อแม่โอเคค่ะ
คุณภูผาล่ะ
คนนั้นบอกว่าชาลีเธอเล่นไม่สมจริงเลย
ไม่เป็นธรรมชาติเห็นไหม
ก็มีไม่มีแต่ผารู้จริงๆมันเป็นยังไงอยู่คนเดียว
เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วคำถามเนี้ยโตแล้ว
แล้วภูผาเขาว่ากันมาเขาบอกเขาบอกเล่นไม่สมจริง
ไม่เขาก็บอกว่าแบบมิ้นทำไมเธอจูบแบบกระมิดกระเมียนเลย
ใช่ไหม
เฮ้ย
มันก็มันเป็น character นางเอก
ใช่ค่ะใช่ด้วย
มันก็หิวหิวหิวอาหาร
คือลลิตาเป็นคนแบบนี้
ใช่แต่ว่าคนดูละครทั้งบ้านอย่างยกตัวอย่างคนภูผาอย่างเงี้ยเขาก็อยากดูที่จุดเดือด
ไม่แต่ผาน่ารักนะแคปทุกเบรก
ดูตลอด
ถ่ายทุกเบรกลง story นี่นู่นแบบทุกเบรก
เขาชอบดูละครเราหรือเขาชอบดูละครทั่วไปอยู่แล้ว
คือปกติเขาก็จะดูอย่างเงี้ยแหละค่ะถ้า on air เขาก็จะมานั่งดู
หมายถึงถ้าเป็นละครมิ้นใช่ไหม
ดูละครมิ้น
เออเขา support น่ารักจังเลยอ่ะ
แล้วแล้วแล้วก็มากี่ปีแล้วว่ามิ้น
โอ้
ค่ะพี่
เขาเพิ่ง anniversary กันไปสวยงามในร้านอาหารสุดหรูนี่เอาจริงๆเป็นแฟนคลับพวกเขาแหละเอาจริงๆเราอะเพราะเราติดตาม
หนูหนูโชคดีมากเลยเนาะหนูไปเปิดหนูไปเปิดไปไขได้ภูผาจากงานวัดไหนลูก
ยังพี่ก้องเดี๋ยวลองดูกันไปก่อน
เออพี่
แหมตอบเป็นดารานะ
ดูกันไปก่อน
น่ารักจังเลยเอามาที่น้องเต้ยดีกว่า
เนาะ ไม่ไม่ไม่ต้องถามมิ้นท์ละคำถามเนี้ยเพราะว่าในกองมีคนเขาเมาส์มาว่าเต้ยเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบบว่า
ชอบแกล้ง
คนอื่นโดยการ dance แต่ว่าไม่ใช่ dance ธรรมดาเหมือน dance เปิดพัดลม
เรื่องเดียวเลยใช่ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องนี้รู้เลยว่าเรื่องอะไรเขาโดนมาตั้งแต่เรื่องที่เล่นด้วยกันฟ้าฝากรัก
ฟ้าฝากรัก ใช่
แปรงสีฟันไบเซ็นเตอร์
ผมก็ไม่กล้าทำมิ้นอีกเลยเพราะว่าเคยมีครั้งหนึ่งผมไปใกล้ๆมิ้นแล้วก็วุ้ใส่มิ้นแล้วมิ้นทำอะไรรู้ไหมถ้าเป็นผู้หญิงปกติเขาก็จะอ้ายเขาก็จะแบบทำอะไรเนี่ยน่าเกลียดอะไรเงี้ยแต่มิ้นเอานิ้วจิ้มสวนกลับเข้าไปเลย
ทำไมอะคะ
อ้า
แบบโหดมากเลยอะผมสะดุ้งเลยอุ้ยมิ้นโอ้โห
อ่ะทำไมมิ้นมิ้นแกล้งกลับล่ะเพราะอะไร
ไม่ก็แรกๆเขาก็ทำบ่อยแต่เราแบบเอ๊ะเมื่อไหร่จะเลิกทำเนี่ยยังไม่เลิกแกล้งอีกเหรอ
คือชอบเป็นแดนเป็นแดนมันแล้วมาตดใส่ใช่ไหม
ใช่แล้วก็เป็นลมแล้วก็เป็นคนที่แบบเป็นคนที่ไม่รู้ทำไมมีลมได้ทั้งวันงงมาก
เขาเล่นกีฬา
จริงเหรอคุณคุณสามารถ
ใช่เขาลมเยอะมาก
คุณสามารถอ่ะห้าสี่สามสองคุณ
เดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงบ่ายจะมาใช่ใช่ช่วง
ช่วงบ่ายเหรอ
ไม่แล้ว
เออ
แล้วมีกลิ่นไหม
แล้วคุณ
ไม่มี
แล้วคุณบังคับได้ยังไงอ่ะ
ถามคนอื่นยัง
แล้วคุณบังคับได้ไงว่าจะตดใส่ตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้มันมาเองพี่ก้อง
ดิฉันทำไม่ได้นะ
ก็เหมือนก็เหมือนซีนลงน้ำเขาก็มีผายป่งผายปอดไงพอขึ้นมาก็เลยผายลมไงฮะ
ใช่แต่
อ่
ตดทั้งวัน
เออ
า
คือแบบอย่างเงี้ยอยู่ๆแบบสะกิดสมมติว่านั่งอยู่ข้างพี่ก้องพี่ก้องปูดอย่างเงี้ยใส่ได้เลยเหรอ
จังหวะเขาได้
ได้ได้
ได้
ฉันทำไม่ได้นะ
จริงเหรอ
ได้เป็นความสามารถพิเศษ
คุณมีปัญหาที่หูรูดหรือเปล่าครับเนี่ย
คุณเดี๋ยวก่อนนักแสดงอ่ะเขาจะมีความสามารถในการที่แบบบังคับน้ำตาไหลซ้ายไหลขวา
เออ
ใช
ได้
่
นี่ advance advance
ขมิบก้นได้ขมิบลม
สามารถบังคับผายลมพุ่งกลางสั่งห้าสี่สามสองปูด
แต่ฉันทำไม่ได้ว่ะบูม
บูมของบูมโก้ของหนูไม่ได้ออกมาแค่ลมเลย
โอ๊ยพอก่อน
กินข้าวอยู่
บูม ของบูมนี่
ตอนนี้ต้องบอกว่าละครเนี่ยมาถึงในจุดที่เรียกได้ว่าพีคที่สุดแล้วเพราะว่าใกล้จะจบแล้ว
จบแล้ว จบแล้ว
อืม
ใช่
ใช่ครับ
หน้า
อาทิตย์หน้าเนี่ยจะจบแล้วนะคะให้ผู้จัดเราฝากละครก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยตามด้วยนักแสดงดี
อ่ะ
ได้เลยครับ
กว่าค่ะ
ก็มาถึงตอนนี้ก็คือซ่านเสน่หาใกล้จบแล้วนะคะที่ที่เป็น turning point ของเรื่องก็คือพี่ชายเนาะกัสมะเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วดังนั้นเนี่ยตอนนี้หลินก็มาจบประโยคตอนสิบสองด้วยคำว่าต่อไปฉันจะรักตัวเองอย่างเดียวไม่ได้แล้ว ต้องให้ทุกคนไปดูว่าคำพูดอันนี้ของหลินน่ะมันแปลว่าอะไร
อ่า
อุ้ยขนลุกอ่ะ ขนลุกอ่ะ
อืม เนาะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะให้นัก
เหงา
งั้นพูดจะเอามาเอาเอาเอาเฮียก่อนเฮีย
แสดง เอาเฮียเฮีย
โอเคครับ
เฮีย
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 ก็ ฝากให้กำลังใจตัวเฮียด้วยนะครับ ยังคงตื้อต่อไปแต่ว่าอย่างอย่างอย่างที่บอกครับถือเป็นบทที่ประสบความสำเร็จมากสำหรับตัวผมเองแล้วก็สนุกมากแล้วรับรองว่าเข้มข้นและครบรสแล้วเดี๋ยวไปรอดูจุดจบตัวละครตัวนี้ครับว่าจะเป็นยังไงครับผม
อ้าว
อยากให้เฮียคิดได้อยากให้เฮียแบบมีสามัญสำนึกอยากให้เฮียแบบ
เฮียเล่นเองเฮียจำไม่ได้เลยเอ๊ะมีต่อมีต่อ
มีมาพาหน้าของเราบ้างอ่ะคุณเต้ย
ครับ ก็ฝากดูด้วยแล้วกันครับสอง อี พี สุดท้ายไหนๆก็มาด้วยกันหลาย อี พี แล้วฝากดูสอง อี พี สุดท้ายด้วยว่าจุดจบของเราทั้งคู่จะเป็นยังไงจะจบด้วยดีหรือว่าจะจบด้วยการจากครับผม
อ่า
อ๋อ
ถ้าเขาไม่เเอามาหาเรานะ
เออ
น้องมินน้องมิน
ค่ะหลักๆเรื่องนี้ก็เป็นละครครอบครัวด้วยเนาะมินว่าคนที่ดูก็จะได้แง่คิดดีๆนะคะสองตอนสุดท้ายก็ยังมีความอยู่กับความรักครอบครัวรักพระเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะให้ทุกคนได้ลุ้นกันกับความรักของคู่เราและแล้วก็กับน้องแก๊ปก็คือก็ต้องเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะในเด็กวัยนี้ที่จะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเจอสูญเสียคนรักไปอ่ะ
สูญเสียคนรักไปอ่ะ แบบกระทัน
อืม
เออแบบกระทันหันด้วยมันก็คือเป็นความรักหลายหลายมุมมองยังไงก็ฝากในเรื่องของข้อคิดให้กับคนดูอย่าลืมติดตามนะคะสอง
หันด้วย
อ๋
ตอนสุดท้าย
เอ๊สร้างเสน่หานะคะน่าติดตามมากๆเลยนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลย
อ ค่ะ ใช่ค่ะจบแล้วนะคะจันทร์อังคารที่ถึงนี้นะคะต้องติดตาม
ครับผม
ใช่ต้องด
ชมสองตอนสุดท้าย อี พีสุดท้ายแล้วนะ
ู
ใช่ค่ะและหลังจากนี้เราจะกินต่อวันนี้ต้องขอบคุณเจ้ามือของเราด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ
คะ อ่าขอบคุณค่ะ อ่าน้องบูมขาตอนนี้นะคะพี่นีโน่รออยู่ค่ะแหมบอกอยากรู้เรื่องมากๆเป็นไงบ้างอ่ะพี่นีโน่เชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อาบูมพี่โน่เนี่ยนะเห็นไหมเขาเก่งไหมเรื่องทุกอย่างปรัชญาชีวิตเรื่องซึมซับกว่าพี่โน่จะซึมซับนี้ได้เนี่ยใช้เวลานานไหมในการที่จะรู้ถึงสัจธรรมของชีวิต
บางครั้งเรามีเพื่อนดีๆสักคนสองคน
ค่ะ
มีที่ปรึกษาดีๆทุกอย่างมันก็จะดีมันก็จะทำให้เรามีประสบการณ์ดีๆที่เก็บเอาไว้เป็นเป็นข้อคิดให้กับเราตลอดเวลาถ้าเราไปเครียดเวลาเราทำอะไรเยอะๆบางครั้งมันเป็นทุกข์หมดพอเราทุกข์เยอะเนี่ยมันเครียดพอเครียดปั๊บทุกอย่างมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่รีแลกซ์พอไม่รีแลกซ์ปั๊บผลมันก็จะตามมาทั้ง
ใช่ ค่ะ
พี่
สุขภาพจิตทั้งเครียดเรื่องธุรกิจที่ทำ
อืม
หรือแม้กระทั่งการทำงานเองโดยที่ไม่ปกป้องไม่ดูแลตัวเอง ทำสวนทำรีสอร์ททำอะไรก็แต่โดนแดดตลอดมันพังจริงๆนะจนกระทั่งเคยมีคนทักอ่ะไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทำผมอย่างเงี้ยทักคุณนีโน่หรือเปล่าคะบอกครับผมนีโน่ทำไมตัวจริงไม่หล่อ
อืม
โอ
หน้าผาก
โอ้โห
้
ตีนกาใต้ตาล่องปากล่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มเนี่ย
อืมอืม
มันรับแสงมันโดนแดดก่อนเห็นพี่ๆหลายคนที่เขาโฆษณาเซรั่มตัวหนึ่งมันใช้กันจริงไหมวะหรือถูกจ้างมาเฉยๆพอเจอตัวจริงก็ถามแหละว่าใช้จริงหรือเปล่าถามจริง
อืม อืมอืม
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวเลยว่าใช้จริงโน่ต้องลองคือเซรั่มกระปุกแดงตัวเนี้ยหน้าเนี่ยมีความรู้สึกเลยว่ามันชุ่มชื่นขึ้นทันทีช่างแต่งหน้าประจำทักเลยไปทำอะไรมากับผิวรูขุมขนกระชับแล้วก็รองพื้นเนี่ยติดง่ายขึ้นก็ส่งไปให้เพื่อนเลยเช็คเพื่อนก็ส่งกลับมาไม่มีประหลอดไม่มีสเตียรอยด์เฮ้ยไอโน่แล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อผิวตั้งแต่นั้นใช้มาตลอดใช้มาสักระยะ
อืม อืม อืม
ชอบอ่ะ
หนึ่งนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มตรงนี้แลดูจางลงหมด
ค่ะ
อ่ะขออนุญาต
อืม อ่ะเปิดเลย
เหงื่อจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเราถ่ายกันในยุโรป เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยนำสิ่งดีๆมารายการก้องทั้งทีรับรองว่าแฟนๆรายการไม่เคยเจอโปรนี้มาก่อนตั้งใจ
อืม
ค่ะ
ฟังให้ดีเพราะว่าเป็นการฉลองวันเกิดครบสิบสี่ปีของไตรลาจีน่า
ว้า วงั้นขอโปรที่ปังที่สุดเพราะว่าบุมชอบมากนี่บุมก็สั่งตลอดเลย
อ่า ไม่ต้องคิดเรื่องเงินนะครับไม่ต้องคิดเรื่องเงินกดเอาสิทธิ์ของคุณเอาไว้ก่อนเลยพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายเพราะถ้าไม่จองวันนี้ไม่มีอะไรคุ้มๆแบบนี้อีกแล้วโทรมาตอนนี้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
หรือ ไลน์ ของเรานะครับแอดไตรลาจีน่าวันนี้หนึ่งกระปุกใหญ่แถมไปหนึ่งนะครับ ไม่พอครับแถมขนาดพกพาไปอีกสามชิ้น
ว้าว
อ่า
ห้าชิ้นเนี่ยจาก แปดพันแปดร้อย บาทวันนี้คุณจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
โอ้โห
ใช้ได้สามเดือนตกวันละสามสิบกว่าบาทโทรมาตอนนี้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
ค่ะ
ไลน์ ของเรานะครับแอดไตรลาจีน่าไม่ต้องเชื่อผมคนเดียวก็ได้เพราะว่าพี่หมูดีลกใช้จริงคุณเจนนิเฟอร์คิมปุ้ยพิมลวานบานธนพรเชฟป้อมแซมยุรนันท์
รายการนี้คน เอฟ เร็วมาก
อ่า
บูมอยากให้เพิ่มสายให้หน่อย เพราะว่าพี่โน่บอกว่ามันเป็นวันเกิด สิบสี่ ปีไตรราชิน่า
คือคือโปรนี้นะจริงๆผมตั้งใจมาวันนี้ไม่ได้แถมคือกะสองร้อยแล้วหมดเลย
ขอเหอะพี่
นิดนึง
อ้าวก็ปกติผมแถมเยอะวันนี้ผมขออนุญาตจริงๆผมเอาส่วนตัวไปแล้วกัน
โน่
อ่า
ห้าสิบสาย
เป็น
อ๋อ
นะ
สองร้อยห้าสิบสาย
เป็นสองร้อยห้าสิบสายทั้งหมดรีบโทรกันเข้ามานะครับปกติแถมแค่เซรั่มสองกระปุกเท่านั้นแต่เฉพาะวันนี้เราฉลองครบรอบ
อ่า
สิบสี่ปีไทรจีน่านะครับ
อืม
ค่ะ
กดมาจองสิทธิ์ของคุณไว้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับหรือไลน์
อืม
แอทไทรลาจีน่าหนึ่งแถมหนึ่งแถมพกพาอีกสาม ห้าชิ้นในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
บาทห้าชิ้นเซรั่มล้วนใช้ได้ตั้งสามเดือนตกวันละสามสิบกว่าบาทผมใช้จริงผมไม่เอาอาชีพผมที่ทำอยู่ในวงการนี้สามสิบกว่าปีมาขายเพื่อที่จะได้เงินมันไม่ได้ทำให้ผมรวยขึ้นแต่ผมมีความสุขในการแนะนำสิ่งดีๆโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอทไตรลาจีน่าห้าชิ้นเซรั่มล้วน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช้ได้ตั้งสามเดือนส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองไว้ก่อนพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายของถึงมือแล้วก็จ่ายครับผมรีบ
อ่
เรียก
กด
า
ได้ว่าคุ้ม
มาเอาสิทธิ์ไว้ก่อนที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับครับ
วันนี้ขอบคุณพี่
ขอบคุณพี่โน่นะค
ขอบคุณครับขอ
โน่ด้วยนะคะ
ะ
บคุณครับ
โอ้โห สิ่งดีมากเลยนะที่พี่โน่มาฝากเรานะคะแต่ว่าวันนี้ถ้าใครอยากจะมากินเนี่ยนะคะ
อ่า
ที่เรากินกันอยู่เนี่ยก็มาได้ชิชิใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับที่ที่เทปัญญากิจสาขาราชพฤกษ์นะครับ
อาก็มากันได้รับรองอร่อย
รับรอ่งอร่อยแน่นอน ครับ
เปิดปิดกี่โมงคะ
เปิดสิบเอ็ดโมงครับปิดประมาณสี่ทุ่มครับผม
ที่เนี่ยบรรยากาศก็ดีมาก เข้ามาแล้วเหมือนแบบว่าอยู่ญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่
อ่า
ใช่
ใช่ แล้วก็อาหารอร่อยมาก
ใช่ส่วนตัวด้วยนะคะมีห้องส่วนตัวด้วยนะ
ใช่
ใช่
คะอ่า
แต่แต่เทปัญญากิจเรามีสองสาขานะคะ
ครับ
มีที่นี่ราชพฤกษ์กับที่บางนาด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ
อ่า
อ่า
ใช่
บางนาของน้องมิ้นต้องไปดูด้วยน้องมิ้นไปบ้าง
ใช
ใช
ไหม่
ชิ
่
อ่า
ชิบางนาค่ะ
อ่าไปที่บางนาด้วยนะคะ
อ่า ไปอุดหนุนกันด้วยนะคะอ่ะเผือกร้อนตอนบ่ายนะคะ ติดตามได้นะคะ ครั้งหน้าจะไปเผือกที่ไหนอะไรยังไงนะ ทุกวันเสาร์นะคะ บ่ายสามโมงสี่สิบห้าค่ะ ทางช่องสามนะคะ ดูทีวีกดสามสิบสาม
ดูมือถือกดสามพลัสวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
กินค่ะ
ลุยฮะ
เผือกร้อนตอนบ่าย